มาครับผมวันนี้นะครับมาดูเรื่องงานปรับปรุงรีโนเวทบ้านนะครับหมู่บ้านลานทองปากเกร็ดนะครับผมเป็นทาวน์เฮาส์16-17 ตารางวานะครับผมอายุบ้านเนี่ยประมาณ 30 ปีแล้วนะครับหลังนี้เนี่ย mood and tone เนี่ยเราดีไซน์ออกเป็น Nordic minimal นะครับคุณเห็นไหมว่าตรงเนี้ยเห็นไหมมีทรงจั่วมาเห็นไหมครับทรงจั่ว เราดีไซน์ว่าตรงเนี้ยจั่วเนี้ยเราจะไม่เอาออกเนาะเพื่อ save ต้นทุนนะครับทำเป็นแบบว่าทรงนอร์ดิกแทนนะครับเดี๋ยวปลายทางเนี่ยผมจะขึ้นไปดูว่าแบบผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเนาะหลังนี้นะครับผมงบปรับปรุงเนี่ยจบไปประมาณกลมๆนะ600,000 บาทนะครับผมยังไม่รวมงานเพิ่มนะครับเนาะคืองานก่อสร้างเนี่ยมักจะมีงานเพิ่มเสมอนะครับเป็นสิ่งที่บางทีเนี่ยเจ้าของบ้านอยากทำเพิ่มต่างๆขึ้นมา หรือบางทีเป็นเรื่องของ error นะครับเนาะต้องรู้จบงานจริงๆนะครับผมจบเท่าไหร่รอปลายทางเนาะอันนี้เนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าต้องการที่จะ เสร็จก่อน ลูกคลอดนะครับเพราะต้องการขึ้นบ้านใหม่พอดีนะครับผมเนาะเราตีว่าหลังนี้ทำงานมาประมาณสัก60 วันนะครับสามารถจบงานได้จริงนะภาพรวมเนี่ยอันเนี้ยเพิ่งเข้างานวันที่2นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยพาดูในบ้านดีกว่าว่าข้างในบ้านเนี่ยเราปรับอะไรบ้างหรืออะไรบ้างนะครับผมเนาะตามมา ตามมาตามมา ตามมานะครับ ตอนนี้ ช่างผมเริ่มทำการรื้อถอนเห็นไหม เสียงยักษ์สว่านดังมากนะครับ ประตูบ้านตรงนี้ เดี๋ยวเรารื้อปรับใหม่หมดเลยนะครับ เราจะไม่เอาของเดิมไว้เลยนะครับ ผมเนาะเข้ามาในบ้านนะครับ ฝั่งนี้ เป็นส่วนต่อเติมเดิมจากโครงสร้างเดิมนะครับ ซึ่งเป็นการต่อเติมโครงสร้างที่ค่อนข้างดีมากนะครับ ผมดูดิเห็นไหมมีการวางเสา วางเสาเห็นไหม มีคานด้วยเห็นไหม จะเห็นได้ว่าโครงสร้างตรงนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างต่อเติมใหม่นะครับ ถ้าคุณดูฝั่งบ้านฝั่งขวามือ นี่เห็นไหม อันนี้คือแปลนเดิมโครงสร้างคือแปลนเดิมเลยนะ อันนี้ต่อเติมใหม่ สังเกตว่าบ้านเขาเนี่ยไม่ทรุดเลย เพราะการต่อเติมถูกวิธีนะครับ ผมเนาะมีการทำเสาเข็ม ทำเสาทำคานนะครับ อันนี้คือบอกเลยว่าถ้าคุณอยากต่อเติมบ้าน ให้มันอยู่ทนอยู่นานนะครับ การปรับปรุงต่อเติมเนี่ยต้องมีวิธีการถูกต้องตามหลักการ อย่างเงี้ยบ้านเนี่ย 20 ปียังแน่นหนานะครับผมอย่างเงี้ยถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าโอเคแหละเห็นไหมเรื่องของสี ผ่านการใช้งานมาอย่างเงี้ยหลุดลอดเป็นแผ่นเนี่ยเรื่องปกติ อันเนี้ย ตามการใช้งานนะครับ ผมพวกนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับเพราะบ้านมันเก่าแล้วว่า 20 ปี 30 ปี ต้องกลับมาทำใหม่อยู่แล้วนะครับผมเนาะ ตามเข้ามา ฝั่งนี้เป็นส่วนพื้นโรงจอดรถ นี่นะครับ เราดีไซน์ว่ารถจอดได้หนึ่งคันตรงฝั่งนี้นะครับผมเนาะงั้นหลังนี้เนี่ยเรื่องระบบไฟรื้อหมดเลยเห็นไหมดูเด็ก ระบบไฟ เราไม่เหลือของเดิมนะครับ เรารื้อหมดเลยนะครับ ผมเนาะ ฝั่งนี้เนี่ยเจ้าของบ้านต้องการความโปร่งโล่งนะครับ ผมเปิดตรงเนี้ยเดิมทีมันเป็นประตูแล้วก็เป็นหน้าต่าง ผมเปิดโล่งเลยทำเป็นอลูมิเนียมบานใหญ่ เปิดรับแสงเข้าบ้านนะครับ ผมเนาะอันนี้คือไอเดียผมนะครับ ตามเข้ามา นี่ บ้านยุคเก่าเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าโครงสร้างจะประหลาดนิดนึงเห็นไหมดูพื้นบนนะครับเห็นไหมมีการวางซอยคานทั้ง4ตัวเห็นไหมครับ ซึ่งสมัยเนี้ยปกติอ่ะไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้แล้วนะครับผมเนาะฝั่งนี้ตามมา บันไดเห็นไหมบันได ดูบันได บันไดเนี่ยค่อนข้างมีความแปลกประหลาดเห็นไหมว่าบันไดอยู่กลางบ้าน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยบ้านยุคใหม่เนี่ย บันไดกลางบ้านเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมเนาะอันนี้เป็นบ้านยุคเก่าที่ว่าบางทีเนี่ยเป็นข้อจำกัดของดีไซน์ทรงบ้านไม่สามารถปรับได้ เพราะฟังก์ชันการวางเนี่ยถูก fix ไว้แล้วเนาะดูดิเดินปุ๊บ เห็นไหมเดิน ผ่านหัวบันไดเห็นไหมดูดิ แปลกๆเห็นไหมฝั่งนี้เนาะตามมา ฝั่งนี้เป็นส่วนเคาน์เตอร์เดิม เคาน์เตอร์เดิมซึ่ง ทุบทิ้งทำใหม่เนาะห้องน้ำ space ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างเล็กมากนะครับผมซึ่งดีไซน์ค่อนข้างยากมาก ตรงนี้เนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าไม่ซีเรียสนะครับผมทำ space เดิมได้เนาะเพราะว่าอยู่อาศัยเนี่ยอยู่ข้างบนเป็นหลักนะครับผมเนาะอ่ะ รื้อทำใหม่เหมือนกันมาในครัว โทษทีช่าง มาในครัวนะครับอันนี้โซนครัว มา ฝั่งนี้ครัวรื้อทำใหม่ ตรงนี้เป็นโครงสร้างต่อเติมและปัญหาคืออะไรดีปัญหาคือนี้ครับ เนื้อปูนหลุดร่อนเหล็กเป็นสนิม เกิดจากการที่ว่าส่วนต่อเติมเนี้ยมีการอมน้ำมีความชื้นนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยพาขึ้นข้างบนคุณเห็นเลยว่าปัญหาเกิดได้ยังไงแล้วมันแก้ยังไงนะครับผมเนาะอ่ะตามข้างหลังบ้านฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็นส่วนของต่อเติมเห็นไหม คือบ้านมือสองเนี่ยบางทีว่าเรื่องของดีไซน์ฟังก์ชันเนี่ยมันถูก fix ไว้ด้วยของการ ทำงานของเพื่อนบ้านมานานแล้วอย่างนี้เห็นไหมเป็นการต่อเติมปึ๊บปึ๊บตรงนี้เราดีไซน์เป็นโซนซักล้างจะมีหลังคาออกมานิดนึงเนาะวางปั๊มแท้งต่างๆทำให้การใช้งานของฟังก์ชันเนี่ยมันตอบโจทย์มากขึ้น แล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้เยอะมากขึ้น เพราะทาวน์เฮาส์เนี่ยการใช้สอยมันจำกัดนะครับเพราะว่าทาวน์เฮาส์หลังกลางเห็นไหมการขยายบนขยายล่างเนี่ยทำให้การใช้งานเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับผมแต่บางทีเนี่ยมันทำให้พื้นที่เกิดความอึดอัดทึบได้อย่างนี้เห็นไหมพอต่อหลังคาหลังบ้านปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้านทึบเห็นไหม ต่อ terrace หน้าบ้านก็คือบ้านทึบถูกไหมครับผมเนาะอันนี้คือข้อเสียแต่ข้อดีคือว่าคุณได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมเยอะขึ้นนะครับผมเนาะดูผมนะครับผมพอดูมาดูแบบเป็นยังไงนะครับผมตามมา ขึ้นมาชั้น2นะครับนี่นะครับผมนี่คือรูปแบบความเก่าแก่ของบ้านหลังนี้นะครับนี่คุณเคยเห็นที่ไหนนะครับเวลาขึ้นบันไดมาเนี่ย คุณต้องเดินแบบ2ขั้นเพื่อขึ้นเข้าห้องนอนอย่างนี้ เดินอย่างนี้ ไม่ก็อย่างนี้ เนาะซึ่ง อันเนี้ยแก้ยากมากถ้าผมเสริมตรงนี้ เท่ากับตรงนี้เนี่ย เวลาคุณเดินจากบันไดขึ้นมาเนี่ย มันจะก้าวสูงมาก เห็นไหม วิสัยจะผิดทันทีเพราะงั้นแก้ยากนะครับผมเป็นเรื่องของหน้างานที่ว่า ข้อจำกัดนะ นะครับผมส่วนงานของหน้าบ้านนะครับอันนี้คือห้องโถง master ข้างหน้านะครับเราทำการรื้อกระเบื้องพื้นออกหมดนะครับผมเก็บสีงานใหม่ รื้อฝ้าหมดเลยเห็นไหมฝั่งบนเห็นไหมรื้อฝ้าหมดเลย เนี่ยครับผมคือข้อดีของการที่ว่าเรารื้อฝ้านะครับคือพอรื้อฝ้าปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยหน้างานหลังคาเนี่ยตรงไหนมีความเสียหายหรือเปล่าจะสามารถซ่อมแซมได้ก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องของฝนน้ำรั่วน้ำซึมของบ้านเก่าๆเนี่ยมีเยอะมากนะครับผมและเป็นปัญหาหลักๆเลยนะครับถ้า บางทีเนี่ยเราไม่รื้อฝ้าเราจะไม่เห็นว่าจุดไหนมีการรั่วมีการซึมนะครับเวลาเก็บงานเวลาซ่อมแซมรีโนเวทบ้านเนี่ยมันจะแก้ไม่จบนะครับเพราะถ้าเกิดว่าจุดไหนไม่ได้แก้คุณปิดฝ้าก่อนปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน้ำลงมาที่ฝ้าถูกไหมลงเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นฝ้าบวมฝ้าพังฝ้าเป็นรูต้องซ่อมฝ้าใหม่คุณต้องเสียเงินเพิ่มคุณแก้ไม่จบไม่คุ้มนะครับผมเนาะหลังนี้เนี่ยองค์การไฟเห็นไหมดูงานไฟของเดิมไว้เห็นปะ คืองานไฟบ้านยุคเก่าเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบอย่างเงี้ย มีความแบบ วางระเกะระกะนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องปกติของบ้านยุคก่อนนะครับแต่ว่าหลังนี้เนี่ยทำการรื้อระบบไฟเปลี่ยนใหม่นะครับผมทำร้อยสายฝังท่อเดินฝังทุกอย่างคือใหม่หมดเลยนะครับผมไม่เหลือเค้าโครงเดิมเนาะห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำสเปซฝั่งนี้มาดูก่อนนี่ห้องน้ำ ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำที่สเปซวิ่งออกสองทางคือฝั่งนี้ เนาะแล้วก็ห้อง master ฝั่งนี้นะครับซึ่ง sizing เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างใหญ่นะครับผมห้องน้ำนี่เห็นไหม มีความสูงโปร่ง ระยะความลึกพอใช้งานกับความเป็นจริงนะครับผมเนาะแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะทำการที่ว่าปรับใหม่หมดเลยนะครับรื้อพื้นทำการซึมใหม่เพราะว่าห้องน้ำยุคเก่าเนี่ยการซึมสำคัญมากนะครับผมต้องรื้อกระเบื้องทากันซึมทุกอย่างเรากันซึมไปหมดเลยค่อยปูกระเบื้องนะครับผมถือทำให้การใช้งานเนี่ยอยู่ทนอยู่นานนะอ่ะตามมานี่ ปึ๊บ นี่ ส่วนนี้จะเป็นส่วนต่อเติมที่ผมบอกนี่ ฝั่งนี้ ตรงนี้คือส่วนต่อเติมเห็นไหมที่ว่าเมื่อกี้อยู่ข้างล่างจะเห็นข้างบนถูกไหมครับผมฝั่งนี้คือต่อเติมนะสังเกตว่าบ้านหลังนี้เนี่ยข้อดีคือว่าเขามีการต่อเติมโครงสร้างดีมากนะครับดูดิเห็นไหมรอยร้าวต่างๆตามแนวผนังปูนเนี่ยไม่เห็นเลยถูกไหมครับที่แสดงให้เห็นว่าการต่อเติมของเขาเนี่ยถูกต้องตามหลักการวิศวกรรมนะครับผมเนาะถ้าคุณต่อเติมบ้านเนี่ยต้องทำแข็งแรงแบบนี้นะครับผมมีการทำเสา มีการทำคานเห็นไหมตรงนี้แล้วมีเสา มีคานพื้นเมื่อกี้เห็นไหมถ้าเกิดคุณดูจากข้างล่างมีคานหนึ่งวิ่งรับอยู่ถูกไหมครับอันนี้แหละถ้าคุณต่อเติมบ้านนะแบบนี้คือแนะนำ ทำถูกต้องนะครับผมและโครงสร้างอยู่นานมากเพราะโครงการนี้20 ปี30 ปีละเจ้าของบ้านเนี่ยซื้อต่อมาทีนึงแล้วก็ทำการปรับปรุงเพื่ออยู่อาศัยนะครับผมเนาะซึ่งโครงสร้างพวกนี้เป็นโครงสร้าง original ก่อนซื้อหมดเลยนะครับข้อดีคือว่าเขาเลือกบ้านดีเลือกโครงสร้างดีนะครับผมทำให้การปรับปรุง renovate เนี่ย ไม่ยากมาก cost ไม่บานปลายถ้าตรงนี้นะโครงสร้างมีปัญหาเมื่อไหร่นะครับผม cost บานปลายแน่นอนเพราะบางโครงสร้างเนี่ยมันไปดึงตัวบ้านหลักทำให้โครงสร้างบ้านหลักเสียหายและบางทีพอเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยโครงสร้างหลักเสียหายปุ๊บเนี่ยมันไปดึงเพื่อนบ้านด้วยอันนี้คือข้อควรระวังและอันตรายมากนะครับเนาะอย่า อ่ะเดี๋ยวผมพาดูห้องข้างหลังนะครับผมเนาะตามมานี่ ปึ๊บ เดินมาห้องหลังนะครับสังเกตว่าอะไรครับสังเกตว่าระดับหลังคาเห็นไหม มีความลาดชันต่ำมากนะครับผมมาข้างหลังเห็นไหม อันนี้คือบ้านยุคเก่าเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับผมการดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบสอดคล้องถึงความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับผมเนาะคือบ้านยุคเก่าเป็นอย่างนี้เนาะแต่ไม่เป็นไรตรงนี้เนี่ยเราคงไปแก้โครงสร้างได้ยากละเพราะว่าอะไรเพราะโครงสร้างเหล็กพวกนี้เนี่ย มันเชื่อมกับข้างบ้านถ้าเกิดไปยกโครงสูงขึ้นเนี่ยข้างบ้านจะมีปัญหานะครับผมไม่ควรทำนะครับพื้นเพิร์ตรงนี้เรารื้อปรับใหม่หมดเลยนะครับผมไม่เหลือเค้าโครงเดิมนะครับตรงนี้ เป็นส่วนต่อเติมเดิมเห็นไหมที่ผมบอกว่ามีปัญหาเรื่องของน้ำซึมเห็นไหมตรงนี้ นี่คือปัญหาที่ว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเจอเรื่องของว่าเหล็กสนิมขึ้นใต้ท้องปูนเห็นไหมเพราะว่าอะไรส่วนเนี้ยรับน้ำถูกไหมครับหลังคาน้ำวิ่งมานี่ปุ๊บ กองเต็มพื้นนะครับระบายไม่ทันนะครับผมน้ำก็คือว่าซึมลงปูน ปูนก็มีเหล็กอยู่ใช่ไหมน้ำกับเหล็กเจอกันเหล็กเป็นสนิมสนิมเสร็จปุ๊บเนี่ยปูนก็ไม่เกาะละปูนก็จะแตกออกนะครับผมเกิดเหตุการณ์เมื่อกี้ข้างล่างคงเห็นถูกไหมที่มันมีปูนแตกออกมาจาก คอนกรีตแตกออกมาแล้วก็เหล็กสนิมถูกไหมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เป็นว่าสาเหตุเลยนะครับผมเนาะถ้าคุณอยากทำโซนแบบนี้ต้องปกป้อง protect เรื่องของพื้นที่ดีไม่งั้นเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องของเหล็กสนิมได้และมีผลทำให้โครงสร้างมีปัญหาด้วยนะครับผมถ้ามันเหล็กมันแบบโดนเยอะๆเนี่ยเหล็กมันจะบางจากเหล็กเดิมดีมันเท่านี้ใช่ไหมสนิมมันกินปุ๊บเนี่ยมันจะเล็กลงเหลือแค่นี้ มีผลต่อโครงสร้างนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยต้องดูแลให้ดีนะครับผมการออกแบบดีไซน์ต้องคำนึงถึงสิ่งพวกนี้ด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ครับผมอยู่หน้างานลานทองปากเกร็ดนะครับผมงบปรับปรุงตรงนี้อยู่ที่มาสัก 600,000 บาทกลมๆนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เคาะนะฮะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูก่อนว่างานปรับปรุงเนี้ยจะมีงานเพิ่มงานลดลงไหนหรือเปล่าเพราะงานก่อสร้างเนี่ยผมบอกเลยว่างานก่อสร้างเนี่ยไม่มีทาง 100% นะครับผมทั้งเรื่องของ cost เรื่องของ time เรื่องของ quality นะครับต้องมีการปรับกันหน้างานอยู่แล้วนะครับผมตัวอย่างเช่นว่าเรื่อง quality เนี่ยสมมติว่าโอเค ทำงานเสร็จแล้ว งานก่อสร้างเป็นงานมือคนทำสมมติเจอปัญหาตรงนี้เห็นไหมเอ้ยสีหลุดจบงานมาสีหลุดอย่างนี้ สมมตินะสมมติถูกไหมถูกไหมคืองานก่อสร้างเนี่ยเป็นคนทำงานถูกไหมครับคนมี error เสมอใช่ไหมครับถึงบอกว่างานก่อสร้างเนี่ย100%มันหายาก อย่างเงี้ยเจอปัญหา defect ใช่ไหมผมงานก็คือไม่100%ละต้องมานั่งเก็บงานถูกไหมครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติของหน้างาน แต่แค่ว่าตอนส่งงานเนี่ยต้องอยู่ในมาตรฐานที่ยอมรับได้ เก็บเล็กเก็บน้อยจาก 90%เนี่ยให้เพิ่มเป็น 95 96 97 98 99 ให้มันใกล้เคียงงานร้อยมากที่สุด อันนี้คือหลักการงานก่อสร้างนะครับผมเรื่องของ cost เหมือนกัน บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของปัญหาหน้างานที่เราคาดไม่ถึง เช่นว่าเรารื้อพื้นอยู่ดีๆเนี่ย อ้าวแรงสั่นสะเทือนทำให้กระเบื้องบ้านข้างๆแตก ต้องไปซ่อมข้างๆเพิ่มเติมอีก อันนี้คือเรื่องของ cost ที่มันจะ over ขึ้นมาจากงานก่อสร้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายนะครับผมบอกไม่ได้จริงๆนะเรื่องนี้นะครับผม3เรื่องของ time เวลาเนี่ย อย่างเงี้ยเราตีว่าทำ2เดือนจบ แต่บางทีหน้างานไม่เอื้ออำนวยเช่น ฝนตก อย่างเงี้ยฝนตกทำอะไรไม่ได้ทำสีไม่ได้อีก งานสีเนี่ยถ้าคุณไปฝืนทำตอนฝนตกนะผมบอกเลยว่างานคุณเละ คุณอยู่ไม่เกินปีนึงเนี่ย สีคุณหลุดร่อนหมดละผมสามารถเร่งงานจบไวได้เลยนะ แต่ว่าสีคุณจะแบบแย่มาก อยู่ปีนึงเนี่ย หลุดเป็นแผ่นละแบบหลุดเป็นแผ่นออกมาแบบดึงออกมาได้เลยอ่ะอันนั้นคือเกิดจากการที่ว่าเตรียมพื้นผิวไม่ดีทำงานต่อมีพื้นผนังมีความชื้น อย่างเงี้ยไม่ควรทำนะครับผมเนาะบางสิ่งบางอย่างงานก่อสร้างเนี่ยต้องดูหลายองค์ประกอบด้วยกันมานะครับผมถ้าคุณมีมืออาชีพที่ช่วยดูแลให้เนี่ย ผมบอกเลยว่างานก่อสร้างอ่ะจะปัญหาลดลงมากนะครับผมเนาะใช่นะครับผมที่ต้องการปรับปรุงรีโนเวทบ้านครับตอนนี้เนี่ยผมรับงานเต็มรูปแบบนะครับผมส่วนกรุงเทพ ปริมณฑลนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคิวงานจะได้ทีนึงคือรุ่น11 12นะครับถ้าใครอยากสนใจปรับปรุงบ้านเนี่ยสามารถทักหาผมได้นะครับผมเนาะสวัสดีก็สวัสดีครับ